12-14 กรกฎาคมนี้ พิพิธภัณฑ์การเกษตรขอเชิญทุกท่านร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในงานมหกรรมสืบสานงานพ่อพัฒนาส่งต่ออาชีพที่ยั่งยืน Agri' Museum ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานี ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษา 72 เรื่องราว ทศมราชากษัตราของปวงไทย จัดแสดงพระราชประวัติของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจมากมายตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทั้งยังพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อทำนุบำรุงสุขให้แก่พสกนิกรชาวไทยเสมอมา ชมนิทรรศการเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร 72 ผู้สืบสาน รักษาต่อยอด ตามรอยพระราชา 72 เรื่องราวบุคคลผู้สืบสานและเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจในการสืบทอดพระราชปณิธานแห่งความพอเพียงจากรุ่นสู่รุ่น นำเสนอผ่าน 6 ฐานนิทรรศการ เช่น นิทรรศการโคกหนองนา นิทรรศการจากครูสู่ศิษย์และนิทรรศการนวัตกรรมพลังงานพึ่งตนเองเป็นต้น และพบกับนิทรรศการพิเศษจากหน่วยงานภาคีความร่วมมือที่มาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้อีกมากมาย เสริมเกราะความรู้ด้านการเกษตรด้วยการอบรมวิชาของแผ่นดินและการอบรมเชิงปฏิบัติการจากวิทยากรมากฝีมือกว่า 12 หลักสูตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อาทิ หลักสูตรเกษตรผสมผสานสวนป่านาโคก หลักสูตรทำเกษตรอย่างไรในภาวะโลกร้อน หลักสูตรเพิ่มรายได้จากการขยายพันธุ์พืช หลักสูตรอาหารสร้างภูมิ และหลักสูตรผักกระมังทำเงิน เป็นต้น พลาดไม่ได้ เปิดเข้าชมฟรีพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา เรื่องราวพระอัจฉริยภาพการบริหารจัดการทรัพยากรด้านการเกษตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พิพิธภัณฑ์ดินดล ตะลุยโลกใต้ดินเพื่อค้นหาความสำคัญของดินกับการดำรงชีวิตของทุกชีวิตบนโลก และนิทรรศการขุมทรัพย์แห่งแผ่นดิน เรียนรู้พระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับเรื่องราวการทำเกษตรอย่างยั่งยืน และเปิดประสบการณ์ใหม่สนุกทะลุจอกับภาพยนตร์แอนิเมชัน 7 มิติ ชม ช็อป ชิม ชิล ผลผลิตเกษตรปลอดภัย สินค้าแปรรูปคุณภาพ ผักผลไม้ ต้นไม้และสินค้าอื่นๆ อีกหลากหลายรายการในราคาสบายกระเป๋า จากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรและภาคีความร่วมมือกว่า 200 ร้านค้า เรียนรู้จากพ่อทำ สืบสานคำสอนพ่อ พัฒนาต่อยอดสู่ความสุขที่ยั่งยืนในงานมหกรรม สืบสานงานพ่อ พัฒนาส่งต่ออาชีพที่ยั่งยืน Agri' Museum 12-14 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี